สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะสำหรับวันนี้นะคะก็มาพบกับรายการของเรานะคะ เป็นรายการเล่าสู่กันฟัง Hot News เอฟ เอ คิว ผ่านสื่อออนไลน์ Youtube นะคะ ของสำนักงานคลังจังหวัดบุรีรัมย์นะคะ วันนี้ก็มาพบกับเราสองคนนะคะ ดิฉันกนกพิษบุญมากค่ะ
ค่ะ ดิฉันรัตดาวันนึกรำค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็จะมาพูดถึงในเรื่องสิทธิ์ของการเบิกค่าเช่าบ้านข้าราชการนะคะ ค่ะ ก่อนอื่นเลย เอ่อ ที่จะรู้เกี่ยวกับค่าเช่าบ้านของข้าราชการนะคะ เรามาทราบ เอ่อ ประเด็นเบื้องต้นกันก่อนเนาะว่าหัวข้อที่เราจะคุยกันเบื้องต้นมีทั้งหมดวันนี้นะคะ แปด หัวข้อด้วยกัน ก็คือ หนึ่ง หัวข้อค่าเช่าบ้านใช่สวัสดิการไหมนะคะ แล้วก็ใครมีสิทธิ์เบิกค่าเช่าบ้านได้บ้าง ก็สามนะคะ สิทธิ์เกิดขึ้นได้อย่างไรนะคะ แล้วก็การกู้เงินสูงกว่าสัญญาซื้อขายทำอย่างไรนะคะ แล้วก็ผู้ใดสามารถลงนามรับรองแบบฟอร์มขอรับค่าเช่าบ้านได้บ้างนะคะ แล้วก็ค่าค่าเช่าบ้านนะคะ ถ้าหากว่าเช่าบ้านอยู่ก่อนวันรายงานตัวเบิกค่าเช่าย้อนหลังได้หรือไม่นะคะ แล้วก็เมื่อเกษียณอายุราชการแล้วยังมีสิทธิ์เบิกได้หรือไม่นะคะ แล้วก็หัวข้อสุดท้ายที่เราจะคุยกันวันนี้ก็คือว่าการตรวจสอบการเบิกค่าเช่าบ้านต้องทำอย่างไรบ้างนะคะ
อืม
ค่ะ
ค่ะ มาดูคำถามนะคะ มาดู อ่า
อืม
ก่อนจะพูดถึงประเด็นคำถามเกี่ยวกับค่าเช่าบ้านข้าราชการในวันนี้นะคะ เรามาดูกฎหมายที่เกี่ยวข้องกันก่อนนะคะ
ค่ะ สำหรับกฎหมายที่เกี่ยวข้องกันเกี่ยวกับค่าเช่าบ้านข้าราชการนะคะ ก็จะมีอยู่ด้วยกันสามฉบับนะคะ อันดับแรกเลยก็จะเป็นของเรื่องของพระราชกฤษฎีกาค่าเช่าบ้านข้าราชการนะคะ จะพูดถึงว่า เอ่อ การมีสิทธิ์เบิกอย่างไรนะคะ แล้วก็สองก็คือระเบียบกระทรวงการคลังนะคะ ว่าด้วยหลักเกณฑ์และวิธีการเกี่ยวกับการเบิกค่าเช่าบ้านข้าราชการนะคะ ก็จะพูดถึงการเบิกจ่ายจะต้องทำอย่างไรบ้างนะคะ แล้วก็อันสุดท้ายก็คือหลักเกณฑ์และวิธีปฏิบัติในการจัดข้าราชการเข้าพักอาศัยในที่พักของทางราชการนะคะ ในการจัดข้าราชการเข้าที่พักอาศัยนะคะ ว่าจะต้องดำเนินการอย่างไร จะใช้หลักเกณฑ์นะคะ ค่ะ สำหรับพระราชกฤษฎีกานะคะ เกี่ยวกับค่าเช่าบ้านที่เราใช้ในปีปัจจุบันนะคะ ที่เกี่ยวข้องก็จะมีอยู่ห้าฉบับด้วยกันนะคะ ฉบับแรกเลยก็คือพระราชกฤษฎีกาค่าเช่าบ้านข้าราชการพศสองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ดนะคะ ฉบับที่สองก็จะเป็นพระราชกฤษฎีกาค่าเช่าบ้านข้าราชการฉบับที่สองนะคะ พศสองพันห้าร้อยห้าสิบนะคะ แล้วก็ฉบับที่สามนะคะ เป็นพระราชกฤษฎีกาค่าเช่าบ้านข้าราชการฉบับที่สาม พศสองพันห้าร้อยห้าสิบสองนะคะ ฉบับที่สี่ก็คือพระราชกฤษฎีกาค่าเช่าบ้านข้าราชการฉบับที่สี่นะคะ พศสองพันห้าร้อยห้าสิบหกนะคะ และ พระราชกฤษฎีกาค่าเช่าบ้านข้าราชการฉบับที่ห้านะคะ พศสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ดนะคะ ซึ่งฉบับนี้ก็จะได้พูดถึงเกี่ยวกับอัตราค่าเช่าบ้านนะคะ ที่สามารถเบิกได้ตั้งแต่ สองพันห้าร้อย บาทถึง หกพัน บาทนะคะ อันนี้คือฉบับล่าสุดแล้วนะคะ
ค่ะ ค่ะ แล้วระเบียบที่ใช้อยู่ในปัจจุบันล่ะคะ เราใช้ระเบียบปีไหนคะ
ค่ะ สำหรับระเบียบปัจจุบันที่เราใช้ในการเบิกค่าเช่าบ้านข้าราชการนะคะ ก็จะมีอยู่สองระเบียบด้วยกันนะคะ จะเป็นระเบียบกระทรวงการคลังว่าด้วยหลักเกณฑ์และวิธีการเกี่ยวกับการเบิกจ่ายเงินค่าเช่าบ้านข้าราชการ พศสองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า นะคะ และก็ระเบียบกระทรวงการคลังนะคะ ว่าด้วยหลักเกณฑ์และวิธีการเกี่ยวกับเบิกจ่ายเงินค่าเช่าบ้านข้าราชการฉบับที่สองนะคะ พศสองพันห้าร้อยห้าสิบสอง ค่ะ
ค่ะ อ่า แล้วหลักเกณฑ์ที่ที่ใช้สำหรับจัดข้าราชการเข้าที่พักอาศัยของข้าราชการนะคะ
ค่ะ
ทุกวันเราใช้หลักเกณฑ์ปีไหนคะ
ค่ะ สำหรับปีปัจจุบันที่เราใช้กันนะคะ ก็จะเป็นหลักเกณฑ์และวิธีปฏิบัติในการจัดข้าราชการเข้าพักอาศัยในที่พักของทางราชการนะคะ พศสองพันห้าร้อยหกสิบ ค่ะ
ค่ะ ก่อนจะตอบคำถามเรื่องค่าเช่าบ้านนะคะ ก็จะมีรายละเอียดในการพิจารณาขั้นต้นนะคะ ว่าตนมีสิทธิ์เบิกค่าเช่าบ้านได้หรือไม่ โดยมีหลักในการพิจารณานะคะ ตามพระราชกฤษฎีกาค่าเช่าบ้านข้าราชการพศสองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด และที่แก้ไขเพิ่มเติมค่ะ มาตราเจ็ดนี่มีอะไรบ้างคะ
ค่ะ สำหรับมาตราเจ็ดเนาะ ก็คือว่าคนที่มีสิทธิ์ได้ก็พิจารณานะคะ โดยที่ไม่เข้าข้อยกเว้นนะคะ ก็หลักในการพิจารณาเลยมีอยู่สามข้อดังนี้นะคะ ก็คือหนึ่ง ย้ายตามคำร้องขอของตนเองหรือไม่นะคะ สอง มีบ้านพักที่ทางราชการจัดให้หรือไม่นะคะ แล้วก็สาม มีบ้านของตนเองหรือคู่สมรสนะคะ โดยไม่มีหนี้ค้างชำระกับสถาบันการเงินหรือไม่นะคะ ถ้าหากว่าไม่เข้าข่ายข้อยกเว้นทั้งสามข้อนี้นะคะ ก็มีสิทธิ์เบิกค่าเช่าบ้านนะคะ โดยให้พิจารณาในแต่ละท้องที่และในการย้ายแต่ละครั้ง ซึ่งการเบิกค่าเช่าบ้านไม่ใช่สิทธิ์ติดตัวตลอดไปนะคะ ต้องพิจารณาในการย้ายแต่ละครั้งและในแต่ละท้องที่ด้วยค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
เช่นบางทีเราเบิกท้องที่เดิมได้ใช่ไหมคะ แต่ถ้าย้ายไปท้องที่ใหม่
ค่ะ
ถ้าส่วนราชการจัดที่พักให้
ค่ะ
สิทธิ์เบิกเราก็ไม่มีนะคะ
ค่ะ ค่ะ นี้เรามาเริ่มกันเลยนะคะ เกี่ยวกับคำถามสุดฮอตนะคะของเรา ค่ะ คำถามที่หนึ่งมีอะไรบ้างคะ
ค่ะ ค่ะคำถามที่หนึ่งนะคะ
ค่ะ
ค่าเช่าบ้านใช่สิทธิสวัสดิการไหมคะ
อ่า อันนี้ตอบได้เลยนะคะว่าค่าเช่าบ้านไม่ใช่สวัสดิการนะคะ แต่ว่าเป็นค่าตอบแทน ซึ่งมีวัตถุประสงค์เพื่อบรรเทาความเดือดร้อนนะคะ ให้แก่ข้าราชการที่ได้รับคำสั่งให้เดินทางออกจากท้องที่ค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
สำหรับคำถามข้อที่สองนะคะ ใครมีสิทธิ์เบิกค่าเช่าบ้านได้บ้างคะ
ค่ะ อันนี้ก็ตอบกันเลยเนาะ ทุกคนน่าจะทราบดีเป็นไปตามมาตราสี่นะคะ ข้าราชการที่จะมีสิทธิ์เบิกค่าเช่าบ้านของข้าราชการได้นะคะ เป็นข้าราชการแปดประเภทนะคะ ได้แก่ข้าราชการ พลเรือนนะคะ สอง ข้าราชการฝ่ายตุลาการศาลยุติธรรมค่ะ แล้วก็สามเป็นข้าราชการฝ่ายอัยการค่ะ แล้วก็สี่ข้าราชการพลเรือนสถาในสถาบันอุดมศึกษานะคะ แล้วก็ข้าราชการฝ่ายรัฐสภานะคะ ข้าราชการตำรวจ ข้าราชการทหาร และสุดท้ายก็คือข้าราชการครูค่ะ
ค่ะ แล้วสิทธิ์เกิดขึ้นได้อย่างไรบ้างคะ
ค่ะ การเกิดสิทธิ์นะคะ ก็เป็นไปตามมาตราเจ็ดนะคะ หลักง่ายๆในการจำเลยนะคะ ก็คือว่าข้าราชการผู้ใดได้รับคำสั่งให้เดินทางไปประจำสำนักงานในต่างท้องที่ ก็คือหนึ่งก็คือต้องเป็นข้าราชการ สอง มีคำสั่งนะคะ แล้วก็ประจำคือไปประจำในต่างท้องที่ คำว่าประจำนี้ต้องหนึ่งปี
หนึ่งปีขึ้นไปหรือในคำสั่งไม่ได้ระบุระยะเวลาสิ้นสุดไว้
หนึ่งปีขึ้นไป
ถือว่าไปราชการประจำนะคะ
อืม ค่ะ
และต้องมีการไปรายงานตัวเพื่อปฏิบัติราชการด้วยนะคะ
อืม ค่ะ แล้วก็ไม่ติดข้อห้ามสามข้อด้วยนะคะ ก็คือว่าไม่ถูกจัดบ้านพักนะคะ สอง ไม่มีบ้านที่ผ่อนหมดแล้วเป็นของตนเองหรือคู่สมรสในท้องที่ที่ไปประจำในสำนักงานใหม่นะคะ สาม ไม่ถูกย้ายตามคำร้องขอด้วยค่ะ
ค่ะ สิทธิ์เกิดขึ้นสามข้อนะคะ คือไม่ถูกจัดบ้านเข้าบ้านพักของทางราชการนะคะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
มี อ่า มีบ้านที่ยังผ่อนไม่หมดก็สามารถก็ถือว่าใช้สิทธิ์ได้นะคะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ไม่ถูกย้ายตามคำขอนะคะ
ค่ะ
ค่ะ คำถามข้อที่สี่นะคะ การกู้เงินสูงกว่าสัญญาซื้อขายเนี่ยจะต้องทำยังไงบ้างคะ
เอ่อ ตามเราต้องไปปฏิบัติตามระเบียบข้อเจ็ดวรรคสองนะคะ ก็คือว่าหากมีการกู้เงินสูงกว่าราคาซื้อของซื้อขายบ้านนะคะ ให้ติดต่อไปยังสถาบันการเงินนะคะ เพื่อขอความอนุเคราะห์การคิดคำนวณการผ่อนชำระรายเดือนให้ อย่างเช่นว่า เอ่อ เราซื้อบ้านในราคาหนึ่งล้านบาท แต่เรากู้เงินจำนวนวงเงิน หนึ่งจุดห้า ล้านบาทนะคะ ระยะเวลา สามสิบ ปี กรณีนี้จะใช้สิทธิ์ได้ในวงเงินแค่ หนึ่งล้านบาทนะคะ
อืม
และต้องแนบหลักฐานการคำนวณจากสถาบันการเงินนะคะ ว่าหากกู้ในราคา หนึ่งล้านบาทนะคะ ระยะเวลา สามสิบ ปีจะต้องผ่อนชำระเดือนละเท่าไหร่ด้วยนะคะใช้ใช้เอกสารจากสถาบันการเงินแนบค่ะ
อืม ค่ะ
ค่ะ
ค่ะ มาดูคำถามถัดไปนะคะ ผู้ใดที่จะสามารถลงนามในรับรองในแบบฟอร์มการขอรับค่าเช่าบ้านได้บ้างคะ
อ่า ตามระเบียบนะคะ เราใช้ระเบียบข้อ สิบหก นะคะ การรับรองสิทธิ์นะคะ แบบฟอร์มก็จะมีอยู่สองแบบด้วยกันนะคะ ที่เราเป็นที่รู้จักกันดี แล้วก็คุ้นเคยกันเนาะ แบบฟอร์มนี้ใช้มา ตั้งแต่เริ่มแล้วนะคะ แบบ หกศูนย์ศูนย์ห้า ใช้เพื่อขอพิจารณาประกอบไปด้วย สาม ส่วนนะคะ แบบ หกศูนย์ศูนย์ห้า จะแบ่งเป็น สาม ส่วนด้วยกันนะคะ ก็คือส่วนที่หนึ่งเป็นส่วนของการขอรับค่าเช่าบ้าน ส่วนแรกนี้จะเป็นตัวของข้าราชการเองนะคะ ที่รับรองนะคะ เอ่อ เป็น เป็น เอ่อ รายละเอียดเกี่ยวกับตัวของข้าราชการที่เป็นผู้เบิกขอเบิกค่าเช่าบ้านนะคะ ในส่วนที่สองการรับรองนะคะ อันนี้การรับรองก็จะเป็นหัวหน้าหรือว่าตนเอง ในกรณีที่เป็นหัวหน้าก็อย่างเป็นหัวหน้าหรือว่าผู้ใกล้ชิดของเราอย่างเช่น หัวหน้ากองนะคะ แล้วก็ถ้าหากว่าเป็นตนเองนะคะ ก็ต้องเป็นข้าราชการระดับชำนาญการพิเศษขึ้นไปค่ะ ถึงจะมีสิทธิ์รับรองตนเองได้นะคะ แล้วก็ในส่วนที่สามนะคะ การอนุมัตินะคะ แต่งตั้งคณะกรรมการอย่างน้อย สาม คนนะคะ ต้องเป็นข้าราชการนะคะ ค่ะ แล้วส่วนในแบบของ หกศูนย์ศูนย์หก นะคะ เป็นแบบเพื่อใช้ขอเบิกค่าเช่าบ้านนะคะ แบบนี้จะต้องแนบ เอ่อ ใบเสร็จนะคะ ต้องแนบใบเสร็จประกอบการเบิกด้วย แล้วก็มีผู้อำนาจอนุมัติลงนามนะคะ ค่ะ
ค่ะ มาดูคำถามที่หกนะคะ กรณีเช่าบ้านอยู่ก่อนวันรายงานตัว จะสามารถเบิกสามารถเบิกค่าเช่าบ้านย้อนหลังได้ไหมคะ
ค่ะ สำหรับคำถามนี้ เจอคำถามนี้บ่อยมากเลยนะคะ คือจะต้องเป็นการเช่าและอาศัยอยู่จริงนะคะ โดยสิทธิการเบิกค่าเช่าบ้านนะคะ จะเกิดตั้งแต่วันที่ได้รายงานตัวนะคะ ที่สำนักงานใหม่ อย่างเช่นว่ากรณีที่เช่าเราเช่าอยู่ตั้งแต่วันที่หนึ่งพฤศจิกายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ แต่ว่าเอ่อความเป็นจริงแล้วข้อเท็จจริงเรามารายงานตัวในวันที่สี่พฤศจิกายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ สามารถเบิกได้ตั้งแต่วันที่สี่นะคะพฤศจิกายนสองห้าหกสี่เป็นต้นไปค่ะ
วันที่เรารายงานตัวใช่ไหมคะไม่ใช่วันที่เราเช่าอยู่นะคะ
ค่ะใช่ ตั้งแต่วันที่เรารายงานตัว
อืม
เป็นไปตามมาตราสิบสี่นะคะ ค่ะ
ค่ะ มาดูคำถามถัดไปนะคะ กรณีเกษียณอายุราชการแล้ว สิทธิ์เขายังเบิกได้ไหมคะ
ค่ะ ในกรณีที่เกษียณราชการไปแล้ว สิทธิ์ก็จะหมดสิ้นไปในวันที่เกษียณนะคะ เป็นไปตามระเบียบข้อที่ยี่สิบนะคะ ค่ะ ค่ะ
อ่ะค่ะ แล้วมา มาดูคำถามสุดท้ายนะคะ
ค่ะ ค่ะ
กรณีในการตรวจสอบการเบิกค่าเช่าบ้านเนี่ย ใครเป็นคน ใครที่จะต้องเป็นคนรับรอง หรือใครเป็นคนอนุมัติ หรือจะต้องดำเนินการยังไงคะ
ค่ะ ในการตรวจสอบก็จะต้องมีการแต่งตั้งคณะกรรมการนะคะ จำนวนไม่น้อยกว่า สาม คนค่ะ เน้นเลยนะคะว่าต้องเป็นคณะ เอ่อ คณะกรรมการที่แต่งตั้งเนี้ยต้องเป็นข้าราชการนะคะ
อืม
จำนวน สาม คนนะคะ เป็นคณะกรรมการในการตรวจสอบข้อเท็จจริงนะคะ ค่ะ ค่ะ
อืม
ค่ะ อันนี้เราก็มีเนาะ
ค่ะ
เอ่อ คำถามที่สุดฮอตไปแล้ว แต่เราก็มีคำถามตัวอย่างจากกรมบัญชีกลางโดยตรงของเราเลยนะคะ เอ่อ คำถามแรกนะคะ เขาถามว่าอะไรนะอืม
ค่ะเขาถามว่ากรณีเป็นการเบิกค่าเช่าซื้ออยู่นะคะ
ค่ะ
แต่จะซื้อคอนโดเพื่อปล่อยให้เช่าในท้องที่เดียวกันกับบ้านที่เราเบิกค่าเช่าซื้อนะคะ
ค่ะ
แต่จะไม่เบิกใหม่นะคะขอถามว่าสิทธิ์ค่าเช่าบ้านจะถูกตัดสิทธิ์หรือไม่คะ
ค่ะ อันนี้เขาก็ตอบไปแล้วนะคะว่าหากทั้งบ้านที่เช่าซื้อแล้วก็คอนโดของข้าราชการนะคะ เอ่อ ดังกล่าวค่ะ ยังมีหนี้ค้างชำระกับสถาบันการเงินอยู่ ก็สามารถเบิกค่าเช่าซื้อได้นะคะ ต่อไปตามมาตรา สิบเจ็ด เลยนะคะ แห่งพระราชกฤษฎีกา พอศสองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด ค่ะ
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 ตัวอย่างคำถามจากกรมบัญชีกลางถัดไปนะคะ
ค่ะ
อ่าเดิมรับราชการที่อยู่อยู่ที่กรมหนึ่งนะคะมีสิทธิ์เบิกค่าเช่าบ้านนะคะต่อมาโอนมารับราชการอีกกรมหนึ่งซึ่งอยู่ในท้องที่เดียวกันนะคะและกรมใหม่มีบ้านพักว่าง
ค่ะ ค่ะ
กรณีนี้เนี่ยทางราชการเขาสามารถที่จะจัดข้าราชการรายเนี้ยเข้าพักได้หรือไม่คะ
เอ่อ กรณีดังกล่าวนี้นะคะ ทางราชการไม่ต้องจัด เอ่อ บ้านพักให้ ให้ข้าราชการนะคะ หาก หากข้าราชการผู้มีสิทธิ์เบิกค่าเช่าซื้ออยู่ แล้วก็ดำรงตำแหน่งระดับชำนาญการลงไปนะคะ แต่ถ้าหากว่าข้าราชการผู้นั้นนะคะ เป็น เอ่อ ข้าราชการที่ดำรงตำแหน่งตั้งแต่ชำนาญการพิเศษขึ้นไปนะคะทางราชการสามารถจัดเข้าบ้านพักได้นะคะ
อืม
ซึ่งทำให้ข้าราชการผู้นั้นไม่มีสิทธิ์เบิกค่าเช่าซื้อค่ะ
อืมค่ะ
ค่ะ
ค่ะมาดูตัวอย่างคำถามถัดไปนะคะเดิมเป็นข้าราชการส่วนท้องถิ่นนะคะและได้โอนมาสังกัดข้าราชการพลเรือน
ค่ะ
ที่กระทรวงการคลังกำกับดูแลอยู่นะคะ
ค่ะ
เมื่อพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด
ค่ะ
โดยเบิกค่าเช่าบ้านตามพระราชกฤษฎีกาค่าเช่าบ้าน สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด เนี่ยเขาจะสามารถเบิกได้หรือไม่คะ
อ๋อ อันนี้ตอบได้เลยนะคะว่าไม่มีสิทธิ์ได้รับค่าเช่าบ้านนะคะ เป็นไปตามพระราชกฤษฎีกาค่าเช่าบ้าน ฉบับที่สี่นะคะ พอศสองพันห้าร้อยห้าสิบหก นะคะอันนี้ตอบได้เลย
ค่ะ มาเรามาดูตัวอย่างคำถามถัดไปนะคะกรณีที่กู้เงินเพื่อซื้อบ้านพร้อมที่ดินนะคะจากธนาคารโดยราคาสูงกว่าเงินที่ทำสัญญาซื้อขายกรณีเช่นนี้จะสามารถเบิกจ่ายได้ในวงเงินใดคะ
ค่ะ ค่ะ กรณีนี้นะคะ เอ่อ คำตอบเขาก็ตอบไปว่านะคะ สามารถเบิกจ่ายได้ตามวงเงินที่ทำสัญญาซื้อขายเท่านั้นนะคะ โดยต้องขอความร่วมมือกับธนาคารนะคะ ให้คำนวณว่าหากมีการกู้ตามวงเงินที่ทำสัญญาซื้อขายจะต้องผ่อนชำระเดือนละเท่าไหร่ มาประกอบการเบิกจ่ายด้วยค่ะ ค่ะ
อ่า <laughs>
สำหรับวันนี้นะคะ เราสองคนก็ เอ่อ ได้ทำคลิปความรู้เป็นคำถาม เอฟ เอ คิว นะคะ ที่เราโดนถามมาเยอะเนาะแล้วก็เป็น
ใช่
เอ่อ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับทุกๆท่านนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามให้กับเราสองคนด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณค่ะ